ให้ประชาชน กล่าวขาน อีกร้อยชาติ พันชาติ กล่าวยอมเป็นทาสบริวาร
องค์พระบิดา ของข้าไทย ลูกขอกราบไหว้ประวัติ ท่านสม บุรุษ ที่สุดกษัตริย์ ขอเป็นข้าทาสบริพาร ท่านคือพ่อที่ภาคภูมิ ที่โอบอุ้ม ดูแล ถึงตอนนี้ ไม่มีแม่ พระคุณท่านแผง ไพศาล ลูกขอจาคะ อัตตังชีวิต ไปชั่วนิด นิรันดร์กาล
พ่อคือบิดา ของ ฟ้าดิน ผู้ทรงศีล ด้วยกุศล พ่อคือนักบุญ พูนผล ที่มีผู้คน โจดขาน ท่านคือร่มไทร ใหญ่โต เปรียบเหมือน ร่มโพธิ์ที่พึ่ง ให้ความร่มเย็น เป็นหนึ่ง แผ่ทั่วถึง ทุกสถาน ลูกน้อมมโน สัม โมทนี แด่พระ ผู้ปรีชาชาญ
ทุกคนเขาชม สมยา จนเรา ไม่กล้า ออกเสียง ลูกนอกวัง อยากจะเวียง อยากส่งเสียง คัดค้าน ถ้าเทวดา ใจดี จะกราบร้อยที่ งามงาม ถ้าเทวดา ใจดำ ต้องเกิดสงคราม ราวชาน ถ้าท่านลำเอียง เสียงละงม จะถูกสังคม วิจารณ์
เขาขัดแย้ง แย่ง สมบัติ สงสารกษัตริย์ ทรงศิล ให้สายเลือดมอน มามิน คิดแย่งทรัพย์สิน สืบสาร ถ้ารักพ่อ ต้องพอเพียง อย่าหาส่งเสียงอื้ออึง ถ้าคิดจะเด่น เป็นหนึ่ง บุญยังไม่ถึง ดอกท่าน จะเป็นกษัตริย์ ชาติราชา ต้องใช้ เวลา อีกนาน
เขารวมกลุ่ม รุมกัด ดูแล้วมันขัด ตาหู ให้แค้นเคือง คนเมืองพยู ไม่น่ามาอยู่ร่วมบ้าน เรารับใช้ ใกล้ ชิด ด้วยครึ่งชีวิ แมงขยา มาเป็นเมีย เสียเวลา เพราะหน้าเรานะ เราด้าน เพราะงอเงา เขาจึงงอกมาถูกเขาหลอก ใช้งาน
เชิญท่านมหาบพิตร เข้าสู่อารามหลวง จำเริญ
สมเด็จพระเจ้าแผ่นดิน มหาเสวตฉัตรพยู ด้วยพระปรมาภิไธย แห่งองค์สมเด็จพระเจ้าแผ่นดินทุสา ได้ร่างราชองค์การในเรื่องของราชสมบัติ ผู้จะสืบทอดอำนาจ ราชบัลลังก์แห่งพยู ขอมอบไว้ให้กับ พระโอรสฝ่ายขวา โพนทิริ มาดว่า ราชบุตรฝ่ายขวาโพนทิริ มีเหตุอันสุดวิสัย ทุกคนภาพ สิ้นพระชน ลงในปัจจุบัน ก็จงแต่งตั้งให้ ราชบุตรฝ่ายซ้าย เอกะ ขึ้นครองราชแทน ลงพระนาม สมเด็จพระเจ้าแผ่นดิน ทุสา
ด้วยชีวิตของข้าพเจ้า เอกพระราชบุตร มงกุฎพระกุมาร แห่งแผ่นดินพยู ผู้อาภัพ ไม่ได้รับความรักจากพระราชบิดา ทุสาผู้ครองแผ่นดิน ต้องอมลิ้น กัดฟันทนสู้ กูต้องอยู่อย่างผู้แพ้ ราชสมบัติ ก็ส่งให้ไอ้ลูกวังหลวง ที่ข้าพเจ้าได้รับคือคำเยาะเย้ยว่าไอ้เลือดเฉลย ถ้าปล่อยการให้นานเกิน ที่จะเดินในแผ่นดินพยูกูคงไม่มี ก่อนรุ่งพรุ่งนี้ เวลานี้ยามราตรีอันเหมาะควร ผิดกูก็ต้องยอมทำผิด ตัดหัวไอ้องค์โพธิสิริ
ความสุขที่ลูกได้ เพียงแค่ใต้ เงาเมฆบัง ไม่ยังยืนจีรัง น้ำตาหลัง ลูกวังนอก องค์เอก ราชบุตร อยู่ในจุด พูดไม่ออก ยิ่งกว่าน้ำหักยอกยิ่งกว่าหอก ตอกยาม ว่าโลกเอ๋ย โลกมนุษย์ ไม่มีความยุติธรรม ขอก่อสร้างกรรม ทำตามใจตัว ต้องฆ่าโพลองค์พี่ ให้มีที่สุขห่วง ฟ้ากันแกล้งต้องแย่งต้องชัว ล้มอำนาจ ชิงราชวัง
บนแท่นที่พระบรรทม เอ่ยนั่งข่มใจ อายอียอง เอ้ยอายอียอทำไมหนอวุ่นวาย เออ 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 ใจอาวรณ์ กลัวบ้านเมืองมีภัย เอยใจลุ่มร้อน อายอียอง เอ้ยอายอียอ ขอวิงวอนคุณพระ เออ เออเออ เออ ช่วยคุ้มครอง
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ ข้าหม่อมฉันรับราชการอยู่กับพระองค์ ขอถวายแสดงความยินดีที่พระองค์ได้เถลิงราชเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์แล้ว
ขณะนี้
พระเจ้าค่ะ
หัวใจของข้าสับสนเหลือเกิน ต้องการอยากจะพักผ่อนเจ้าแวของ
พระเจ้าค่ะ
ดูแลเวรยามให้ดีนะ
ถวายพระพรพระองค์ ผมจะดูแล
ใจไฟชั่วไม่กลัวบาป ด้วยคมดาบเลือดต้องอาบแผ่นดิน กำหนดจิตยอมผิดศีล ต้องการถิ่นแผ่นดินพายุ ผู้ครองวังเวียงต้องมีเพียงหนึ่ง ถ้ามีมึง ก็ต้องเป็นกู ขอลอบกัดกำจัดศัตรู เพราะมึงอยู่ คือน้ำ ตำใจ
เฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะคนร้ายเฮ้ยคนร้ายเฮ้ยคนร้ายเฮ้ยคนร้ายเว้ยเฮ้ยคนร้าย
เฮ้ย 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 พระเยซู
คนร้าย
พระเยซูฆ่ามัน
คนร้ายคนร้ายคนร้ายพระเจ้าค่ะคนร้าย
จับตัวมาให้ได้
เฮ้ยคนร้ายมา
เฮ้ย
คนร้ายมา
เฮ้ย
คนร้ายมา
เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไปเถอะ เฮ้ยกูกลัวว่ะ โอ้ย
ท่านโหเอกะ บัดเดี๋ยวนี้ เลือดทหารหารของท่าน แห่งแผ่นดินสะเทิม ถูกพวกเรา ชาวพายุ จับตัวไว้หมดแล้วขอให้ท่านลดอาวุธ
กูคนเดียว กูก็จะสู้
เข้ามาเลย
ระวังพระเยซู
เฮ้ยอย่าไปยุ่งเขาเลยกันดา
เองและหน้าไม่เกี่ยวกับเอง อย่าเข้ามาส่อง ทำไมอยากตาย
ข้าต้องการช่วยเหลือ บุคคลผู้นี้
เฮ้ย
หากแม่นเจ้า ไม่อยากตายแล้วก็วางดาบเถิด
กูเกรงซะว่า ดาบกูจะได้กินเลือดมึงซะมากกว่า
เข้ามาเถิด
เฮ้ย ไม่น่าไปยุ่งกับเขาเลยเฮ้ย อย่านะเว้ย
มา
เดี๋ยวเชือดคอหอยหลุด
ชื่นชอบขอบใจเอ่ยเอ่ยที่ช่วยไว้ น้ำใจ เจอจ้า เอ่ยมาจุนเจือ
ตัวนี้ดุว่ะ
ทูลเชิญราชบุตรเอ่ยเอ่ยไม่ว่าใต้เหนือใครช่วยเหลือ คงไม่ได้ ไป กุมตัว
ไปว่ามันทำไมวะเนี่ย
ทูลเชิญราชบุตรเข้ามา
ดูหน้ามันดิ นี่ขนาดมันแพ้นะ อุ้ย ฮะ ใครมาใครมาเนี่ย
เราช่วยถูกพวกหรือเปล่าวะเนี่ย
ก็นั่นนะสิเราไปช่วยมั่วเลยไม่รู้ใคร
ไป เอาไปหมด ผมตัวมันไปตอกตรวนไว้
เดี๋ยว สวัสดีครับ
ไม่ต้องเกรงใจเราคนกันเอง อย่าถือยศถือศักดิ์ในยามคับขัน พวกเจ้ามีน้ำใจ ลักษณะท่าทางดูดีนี่วะเฮ้ย
ข้ามีชื่อว่านันดา มาจากสำนักดาบ
ครับ
ของท่านมหาเถรคันชอง
รู้จักไหมครับ
จดหมาย
อาจารย์ผมท่านมหาเถร เขาบอกว่า ให้เข้ามาในเมือง และตามหา คนที่เป็นอะไรผู้สำเร็จความไข้นะฮะ
เฮ้ย สำเร็จราชการ
ผู้สำเร็จราชการนะครับ
อ๋อ
เขาชื่อว่า ท่านผักดองนะฮะ
เฮ้ย
ชื่ออะไรวะ
ไม่ใช่
ตาย
อะไรอะ
มึงดูให้ดีว่าชื่ออะไร
ท่านลองกอง
นึกดีๆ
จดหมายยังจดหมายเอาจดหมายมาดีกว่า
จดหมายมึงเก็บไว้ไง
อยู่ที่ใคร
ก็มึงเก็บไว้ไง
ที่ข้า จดหมาย จดหมาย อาจารย์ให้มากี่ใบวะ
ใบเดียว
ทำไมมีสองใบไว้เนี่ย
เฮ้ยมึงดูให้ดีดิ
กระดาษแข็งกระดาษอ่อนเนี่ย
แข็งสิ
ทำไมมันใหญ่ๆ โอ้มาโดนเหงื่อมันเปียกกันโดนเหงื่ออันนี้ครับจดหมายกับท่านมหาเถรอาจารย์ของผมนะครับ
มึงล้วงลึกเหลือเกิน
ท่านมหาเถรคันชอง เป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา
ผมจะรู้จัก
ให้เราเมื่อคราวอยู่ครั้งสมัยร่วมสำนักดาบ พระอารามหลวง เป็นผู้ที่อุทิศ มอบความรู้ความสามารถ
ไปคุยกับใครครับเนี่ย
ฉันกำลังรำพันกับตัวอารัมภบท
อ๋อ นึกว่าคุยคนเดียว
และฉันน่ะ
ครับ
แกอย่าเอาไปดองเกลือกูไม่ใช่ผักดอง
ผมจำชื่อไม่ได้อะชื่อเรียกยากเกิน
ฉันดาน เรียกลองกองยางกูให้เยิ้มไปหมด
แล้วสรุปท่านชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อว่าเซยาออง
อ๋อเซยาอองเซยาออง
อ๋อ
ไปลองกอง
เรียกลำบากลำบาก
โถ นึกว่าใครที่ไหน
เดี๋ยว
ทำไม
อ่านตรงไหนเนี่ย กูไม่เห็นมีเนื้อใจ เนื้อจดหมายไม่มี
พี่
อ๋อ
อยู่ข้างในนั่นไงโอ้โหมึงก็
เดี๋ยวดิ
ฮะอ๋อเป็น
ให้ชื่นชอบขอบใจ เอ่ยในไมตรี
จดหมายสามมิติ
จะชวนเจ้าเงอ ผู้นี้ เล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  เลเล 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 เข้า พยู
ฟังดูรู้เหตุ เอ่ยสังเกตดู จะเดินทางไปสู่
มาถูกที่ใช่ไหมเนี่ยเรา
ดังเวียงวัง
ไปเสกับข้าก่อนจะพบพร่ำความดีความชอบของเจ้ามี
ครับผม
ไปได้เป็นทหาร
แสดงมาถูกที่ไหมเนี่ย แจ๋วเลย